ขี่ดีปะ
ขี่ดี
โคตรดีเลยเนาะโอ้โห ใครได้ไปล่ะคุ้มมากบอกเลยว่าขี่ดีจัดอะ เมื่อกี้ไปล่อนมันมาตรงโอ้โห มาดูดิมา ซี สี่ร้อย บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สี่ร้อย นะครับนี่อยากให้ดูจอก่อนมาดูจอนี่
เหมือน จี เอสเลย
จอตัวนี้ตัวเดียวกับ จี เอส เลยนะครับจอตัวเดียวเป็น Tft จอสีนะครับจอไฟฟ้าอ่ะ มาดู เป็นไง โอ้โหราคา สองแสน กว่าได้จออย่างนี้ ดูดิ ปรับปั๊บเลือกจอ ได้ด้วย ดู โอ้โห รถป้ายแดง สี่แสน กว่าแต่คันนี้ผมขายเพียงราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ดูนะฮะ เวลาเราขี่อยู่ก็สามารถบอกเลยได้ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่น้ำมันเหลือเท่าไหร่น้ำมันเหลือกี่กิโลตอนนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับแล้วก็รถในขณะที่เราขี่อยู่พักเท่าไหร่นะครับ ดูดิ โอ้โห อาย ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับขี่โคตรดีเลยผมบอกเลย X-Max Forza เทียบไม่ติดครับช่วงล่างโคตรดีระบบเบรกหน้า เอ บี เอส ดิสคู่นะครับ ดิสเป็นจานดิสคู่นะครับไฟหน้า แอล อี ดี โอ้โห โคตรหล่อตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถปี สิบเก้า ยี่สิบ นะครับตัวใหม่แล้วนะครับ ซี สี่ร้อย จี ที นะครับ เหมาะกับการท่องเที่ยว นี่แหละครับคือที่สุดโช้คหลัง Ohlins ปรับสามจุดนะครับ ยาง Pirelli Eagle นะครับโอ้โหยางใหม่ด้วยยางใหม่กริบ ขายเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชุดข้างไล่มาแล้ว นะครับระบบจอยปรับเนี่ยโอ้ย บอกเลยว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์โคตรดีค่า service โคตรถูกอ่าใครกลัวเรื่องค่า service นะมา service ที่ร้านผมได้เลยหรือ service ที่ศูนย์ บี เอ็ม ได้ทั่วประเทศนะครับ ศูนย์ บี เอ็ม เข้าที่ศูนย์ บี เอ็ม ได้ทั่วประเทศนะครับมีเงิน สองแสน กว่าบาทขับ บี เอ็ม ซี สี่ร้อย นะครับ ค่า service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพันกว่าบาทโอ้โหค่าโปรแกรมสามร้อย
ใครได้ไปถึงว่า
ไม่ต้องกลัวเลยครับ
คุ้มมาก
คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มจัดราคาเพียง สองแสนสี่หมื่น
เก้าพัน บาท
สนใจมาดูรถจริงได้ที่
เอ็ม เอ็ม ไบสมุทรสาคร
โทร
ศูนย์หกสาม หนึ่งเก้าห้า สามห้าสองสอง
ฝากไว้ให้คิด อย่าช้าครับ ซี สี่ร้อย โคตรหล่อบอกเลยขี่โคตรดี ดูนะ เดี๋ยว ขึ้นขาตั้งก่อน
เออ